สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้นะครับตัวโมดูล fingerprint นะครับ คู่กับบอร์ด Arduino สามสองแปด รุ่น Shield Mini นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อก็ fingerprint รุ่นนี้นะครับ สามารถใช้แรงดันไฟตั้งแต่ สี่ โวลต์ถึง หก โวลต์ได้นะครับ เราใช้คู่กับตัว Arduino ก็คือ ห้า โวลต์นะครับ ต่อเข้าสีแดงกับสีดำนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ จะเป็นสายสีเขียวกับสีขาวนะครับ ซึ่งเราเลือกใช้ผ่านขา Arduino ขาที่สองกับขาที่สามนะครับผม อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ สองตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับ ยู เอส บี ของ Computer นะครับ ต่อไปกลับมาดูที่ตัวโค้ดโปรแกรมนะครับ สังเกตนะครับผม ผมเลือกใช้ขาสองกับขาสามนะครับ ในส่วนของใช้เป็นสัญญาณให้กับ ที เอ็กซ์ บนตัว Arduino นะครับ ก่อนอื่นเรา compile โค้ดนะครับ โอเค compile ผ่านแล้ว แล้วก็ตรวจเช็คนะครับว่าพอร์ตของเราถูกต้องไหมนะครับ โอเคครับ สามสองแปด ถูกต้องนะครับ แล้วก็พอร์ตสำหรับเครื่องผมตอนนี้เป็น คอม สิบห้า นะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับโอเคครับ ผมอัปโหลดโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทำการทดสอบนะครับ การทำงานของ fingerprint นะครับ โดยผ่านทาง Serial Monitor นะครับ สถานะก็จะขึ้นเป็นสามารถเชื่อมต่อกับ fingerprint ได้นะครับ ต่อไปผมจะระบุ password ซึ่งผมกำหนดเป็นเลขหกในตัวโค้ดนะครับ โอเค ถ้าเราป้อนเสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ตัวโมดูล Finger นะครับ ก็จะรอเป็นสัญญาณขึ้นมานะครับ ให้เราทาบนิ้วลงไปนะครับ ผมใช้นิ้วโป้งทาบลงไปนะครับ โอเค ไฟดับ ถ้ากลับมาดูที่หน้า Serial Monitor จะบอกให้เรายกนิ้วออกนะครับ ผมยกนิ้วออกนะครับ โอเค เสร็จแล้วตัวโปรแกรมก็จะให้เราทาบนิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาดูที่โมดูล Finger นะครับ ผมทาบนิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค กลับไปดูที่ Serial Monitor สังเกตจะขึ้นมาว่า you want to save this finger as นั่นแสดงว่าการทับนิ้วสองครั้งนะครับ ตรงกันนะครับ โอเค ผมปล่อยนิ้วนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับผมก็ สามารถนะครับผมติดตามได้ที่ Facebook ของผมเองนะครับผมหรือไม่งั้นก็ไปที่เว็บไซต์ของ Thai Microtech ได้นะครับจะมีให้ดาวน์โหลด source code เพื่อให้เอาไปทดสอบแล้วก็ลองใช้งานนะครับ สำหรับนักพัฒนาโปรแกรมเพื่อไปพัฒนาต่อยอดใน ส่วนของ fingerprint ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ